เนี่ยทำไมถึงเอาศัตรูมาเป็นมิตรเพราะว่าอะไรสิครับ มันจะจบแล้วครับ นะครับมันจะจบแล้ว ลุงป้าเนี่ยเขาถูกด่าถูกว่ามาสามปี มันก็บอกช้ำพอแล้ว หรือว่า FC จะให้เขากลับไปด่าลุงป้าอีกเหรอ หรือว่ายังไงครับ ถูกต้องไหมครับ หรือว่า FC จะให้เขากลับไปด่าลุงป้าอีกเหรอ แค่นี้เขาก็บอกช้ำพอแล้วลุงป้าก็บอกช้ำพอแล้ว ผมขออย่างเดียวผมบอกอยู่แล้วว่า ใครด่าลุงด่าป้าคือศัตรูของผม ใครไม่ด่าลุงไม่ด่าป้าคนนั้นไม่ใช่ศัตรูผม วันนี้เขาอาจจะไม่ด่าลุงไม่ด่าป้า ผมก็ ถือว่าเขาไม่ใช่ศัตรูแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาด่าลุงด่าป้านั่นก็คือศัตรูของผม ผมก็ฟาดกลับเหมือนกัน อย่างป๋าหนุ่ยพี่ดาบวันนี้เขาไม่ด่าลุงไม่ด่าป้า แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขากลับมาด่าลุงมาด่าป้าก็ก็เจอผมอีกเหมือนเดิม นะครับ สร้างประโยชน์ไม่ได้อย่าสร้างปัญหากับสังคมนี่คือสิ่งที่ผม อุดมการณ์ของผมอยู่ใจเสมอ มีมิตร ดีฝ่ามีศัตรู การที่เรามีศัตรูเดินไปไหนต้องระวังต้องระวังต้องระวังไอ้ที่เขาจะตีกูเมื่อไหร่เขาจะนั่นกูเมื่อไหร่ แต่เราเอาศัตรูมาเป็นมิตร มันดีแค่ไหนครับมันหมดเวลาสิครับที่เราต้องมา มาฟาดฟันกันมานั่งด่ากันมันหมดเวลาแล้ว นะครับในกรณีพี่หลวงกับป่าหนุ่ยซึ่งเมื่อคืนพี่ธนันก็ขึ้นไปเตรียมญาติ นะครับ อันนี้คือในมุมมองของพวกผมไม่เกี่ยวกับลุงกับป้าแต่ผมเชื่อว่าลุงป้าเป็นคนที่จิตใจเมตตาอยู่แล้ว แค่มาขอโทษ สำนึกผิด และขอขมาองค์ปู่ ผมเชื่อว่าลุงป้า นะครับแกก็เมตตาอยู่แล้ว บุญเราก็ทำเราจะสร้างกรรมไปทำไม นะครับบุญเราก็ทำ เราจะสร้างกรรมไปทำไมเราเป็น FC ลุงป้า อะไรที่เราปล่อยวางได้ ก็ควรที่จะปล่อยวางครับ เพื่อให้ลุงป้าสบายใจ ส่วน FC ที่ไม่เห็นด้วยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับผมก็ไม่ได้โกรธอะไรนะครับอันนี้คือในมุมมองผมผม พยายามที่จะเอาศัตรูมาเป็นมิตรเพราะอะไร นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย ศัตรูเหล่านี้ มันก็ดีกับเรานะ มันช่วยเราขายของนะ มันช่วยลุงช่วยลุงช่วยป้าขายของนะ แล้วก็ เขาไม่ด่าลุงไม่ด่าป้าแล้วนะ นะครับเราก็ดูเขาไปก่อนเราอาจจะไม่ให้โอกาสเขาเต็มร้อยแต่เราก็ลองดูดูเขาไปก่อน นะครับหลายคนก็คิดว่า เดี๋ยวก็เป็นเหมือนเชือก คนเรามันไม่เหมือนกันนะครับ ดูอย่างแอดหนิงเห็นไหมครับ แอดหนิงเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนอยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้เขาย้ายมานะครับ พวกเราก็ต่อต้านเขา พวกเราก็ไม่โอเคกับเขา นะครับพวกเราก็ไม่ชอบเขา นะครับแอดหนิงนะครับนี่พูดถึงกรณีแอดหนิง แล้วเป็นไงครับทุกวันนี้แอดหนิงก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้ว นะ ว่าเขาก็ พูด มาทางลุงมาอยู่ฝั่งเรา นะอยู่ในบ้านของเรา อยู่ในค่ายมวยของเรา อยู่ในองค์กรของเรา ผมเข้าใจครับการที่จะรับใครเข้ามาในองค์กร ผมเข้าใจครับว่า เอฟ ซี จะบอกช้ำเจ็บใจแค่ไหนผมเข้าใจ ผมก็เป็นเหมือน เอฟ ซี นะครับ ผมก็เข้าใจเหมือน เอฟ ซี ครับผมก็ไม่ใช่ว่าผมไม่หนักกว่าพี่น้องอีกหรอครับ ผมไม่หนักกว่า เอฟ ซี หรอครับผมถูกฟ้องร้องผมต้องเดินทางไปกรุงเทพ ต้องนั่งเครื่องเข้ากรุงเทพ ไปสู้คดีกับพี่ดาบ ผมต้องเสียเงินค่าทนาย นะครับผมต้องเสียเงินเพราะทนายค่าทนายเสียค่าเครื่องบิน นะครับ ผมไม่เจ็บกับ เอฟ ซี ครับผมก็เจ็บครับ แต่เราให้เรามองข้ามจุดนั้นไป นะครับให้เรามองข้ามจุดนั้นไปผมเชื่อครับ เมื่อก่อนแอดหนิงเข้ามาใหม่ๆก็แบบนี้นะครับผมเข้าใจ เดี๋ยว เอฟ ซี ที พี ก็ใจอ่อนเอง นะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ที พี ก็ใจอ่อนเอง นะครับ เรานะครับการที่จะเป็นผู้นำคน การที่จะเป็นใหญ่เป็นโต เราต้องรู้จักให้อภัย อภัยเป็นทาน คนเรามันต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณ ไม่ใช่มีแต่พระเดชมันก็ไม่ใช่นะครับ นะครับ อันนี้คือในมุมมองของผมถ้าคุณคิดว่าคุณจะเป็นผู้นำคน หรือคุณจะเป็น หัวหน้าคนคุณต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณ นะครับ ผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้ เอฟ ซี หลายคนก็คงอาจอาจจะแข็ง ผมมองในมุมนี้ เอฟ ซี ครับ ผมฟังเสียง เอฟ ซี ที พี ส่วนมาก ถ้าเขาไม่ให้โอกาสป่าหนุ่ยเนี่ย เขาคงไม่สั่งสินค้าให้ป่าหนุ่ยหรอกครับเยอะขนาดนี้ นะครับมี เอฟ ซี หลายคนสั่งสินค้ากับป่าหนุ่ยก็เริ่มเปิดใจแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่เต็มร้อยผมเข้าใจครับผมเข้าใจเข้าใจพี่รักเล่นะเข้าใจป้าจิ๊บนะครับผมเข้าใจทุกคนนะครับ เข้าใจป้าจิ๊บเข้าใจรักเล่นะครับผมไม่ได้โกรธนะใครคอมเมนต์แบบนี้มาผมไม่ได้โกรธนะครับ ผมไม่ได้โกรธนะครับนะ ใครจะคอมเมนต์อะไรมาผมเข้าใจว่า เอฟ ซี หลายคนเจ็บและจำผมก็เข้าใจผมก็เจ็บและจำเหมือนกันแต่บางครั้ง เรามองข้ามจุดนั้นไปนะครับ มันก็ดีสำหรับตัวเราเอง แต่ถ้าเรายังยึดติด ยังอคติ นะครับมันก็อยู่ในความเจ็บปวดของเรา ผมขออย่างเดียวขอเขาไม่ด่าลุงไม่ด่าป้าดีแล้วครับ แต่ถ้าเขากลับมาด่าลุงมาด่าป้าอีกก็ต้องเจอผมนะครับ ผมก็เป็นด่านหน้ากับพี่ธนันนะครับ พี่จะฟาดฟันกับคนเหล่านี้ ผมถาม เอฟ ซี หน่อยครับ อย่างเจ๊เต่างอยเนี่ย ผมก็ไปฟาดฟันมา ไปฟ้องร้องกัน ช่วงนั้นเขาออกเขามาร้องเรียนลุงป้า กำแพงบ้านบ้างเสาไฟฟ้าบ้างหลังคาบ้าง ก็ผมนี่นะครับ ไปฟ้องจนเขาถอย และเขาขอโทษลุง แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ ใครครับ คือด่านหน้า ต้องเสียเงินเสียทองค่าทนายขึ้นลงที่ศาลเพื่อผู้หญิงคนหนึ่ง ที่รังแกลุงรังแกป้า เอฟ ซี จำเหตุการณ์ได้ไหมครับ ไอ้คนบางคนบอกปากว่ารักลุงรักลุงรักลุง รักอะไรครับ นะครับรักอะไรครับ นะครับ เพราะฉะนั้นครับ ทุกวันนี้นะครับผู้หญิงคนนั้นก็ออกออกไปไม่ยุ่งเกี่ยวพวกเรา เพราะใครครับถ้าไม่ใช่ผม ถูกต้องไหมครับผมขอพูดแค่นี้ ส่วน เอฟ ซี จะเข้าใจ หรือไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรครับเวลามันจะเป็นเครื่องเยียวยา เอฟ ซี จะให้อภัย หรือไม่ให้อภัยป๋าหนุ่ยพี่หลวงมันเป็นสิทธิ์ของ เอฟ ซี นะครับ อย่าดึงลุงดึงป้าเข้าไปเกี่ยว แต่ในมุมมองผมผมให้อภัย เอฟ ซี จะไม่ให้อภัย ก็เป็นสิทธิ์ของ เอฟ ซี ครับผมก็ไม่ได้ก้าวล่วง การตัดสินใจของ เอฟ ซี นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือในมุมมองของผมส่วนตัวของผม ลุงป้าเขาไม่มายุ่งหรอกครับ นะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดดีแล้วกับสิ่งที่ผมทำ ผมว่าป่าช่างแม่ง คิดดีแล้ว ผมก็หลายๆคนคิดดีแล้ว นะครับว่าการที่เราทำแบบนี้ ดึงมิตรมาเป็นศัตรู นะครับ มันช่วยให้เราเนี่ยผลักดันอุดมการณ์องค์กรของเรา ด้วยการขายสินค้าของบริษัทมนโอมไปได้ไกลกว่านี้ นะครับอย่างลุงป้าเขามีสินค้า เขามีบริษัท นะครับเขาต้องสร้างมิตรดิครับ เขาไม่อยากสร้างศัตรูหรอกครับเพื่ออะไรครับเพื่อขับเคลื่อนองค์กร ดีดีดีซะด้วยครับเรามีองค์กรของเราเข้ามาช่วยขับเคลื่อนถึง เขาจะเคยกระโดดกระโดดลงเรือออกไป ในช่วงที่เรือกำลังวิ่งในช่วงนั้น นะครับแล้วเขาก็ขอขึ้นมาบนเรืออีก คนกำลังจะจมน้ำ ถ้าเราเห็นนี่เราจะช่วยไหมครับ เอฟ ซี เห็นคนกำลังจะจมน้ำเนี่ยต่อหน้าต่อตาเราเนี่ย เอฟ ซี เห็น เอฟ ซี ช่วยไหมครับคงจะไม่ใจดำใช่ไหมครับ นี่ก็เหมือนกันครับ นะครับ พี่หลวงมาไกล ก็เคยสู้รบสู้รบกับผม ในทางโซเชียลจนมีคดีฟาร์มกัน ป๋าหนุ่ย ผมอาจจะไม่เคยให้ค่าแกในช่วงนั้น เพราะผมไม่รู้แกเป็นใคร หลายๆช่อง เจ้าแม่ หรือใครหลายๆช่อง ผมก็กำลังสู้รบอยู่ตอนนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าการให้อภัยมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เนาะ